สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้เจ๊ตะแลมพระหลุดหลักร้อยมีพระสวยๆมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เช่นเคยนะ มี สี่สิบเอ็ด รายการนะพี่ วันนี้มีแต่สวยๆ ชอบชิ้นไหนทักชิ้นนั้นนะพี่นะ ดูในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่ก่อนทักหานะ มาฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องเจ๊ตะแลมเอ้ยน้องตะแลมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ อ่าเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะพี่นะ นี่หมายเลขที่หนึ่งนะพี่นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่โคตรสวย โคตรจริงค่อยๆดูค่อยๆชมนะ ดูในคลิปให้เรียบร้อย ก่อนทักหาน้องแรมเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อ พระครูสะอะไรสมุทรสมบูรณ์ นี่ค่ะปิดได้เลย จะพอปิด ออกที่มหาสารคามเลยนะพี่นะ เหรียญออกโคตรไกลอ่ะปีห้าสาม ปิดได้เลยหมายเลขที่สองเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม หมายเลขที่สามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนี่ค่ะ ปิดได้เลยสวยจึ้ง รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อทบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินดอนยายหอม สวยจึ้ง นี่เหรียญโคตรสวยอะหมายเลขที่สี่นะพี่นะ ถูกใจค่อยเอาไปนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า พิฆเนศ อันนี้เหมือนจะเป็นหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะพี่นะนี่ ดูที่ก้นถูกใจทักได้เลย พิฆเนศ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนี่พระ พระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดฉายาเนาะ นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ดนี่ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผง เลี่ยมแล้วนะพี่นะ สวยๆจึ้งๆนี่ ถูกใจทักหานะพี่งดจองนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด นี่ค่ะอันนี้เป็นพระลพบุรีเป็นเนื้อชินนะพี่นะ นี่ค่อยๆดูค่อยๆชมนะถูกใจค่อยไปเนาะแต่ที่แน่ๆดูในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่นะก่อนทักหานะพี่มันจะแจ่มกว่าอะไรกว่านะพี่นะ นี่มันจะชัดกว่า ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้านี่ ดูแล้วมันจะมีความคมชัดเนาะ อันนี้วัดระฆังนะพี่หมายเลขที่เก้านี่ นี่ค่ะ ชอบของปิดสกิปได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้ไม่รู้พิมพ์ขี้ตาหรือเปล่านะ สวยจึ้งเลี่ยมแล้วนะพี่นะขึ้นคอได้เลย นี่ค่ะ ปิดได้เลยหมายเลขที่สิบต่อไปต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด เป็นพระลีลา อันนี้ไม่รู้ลีลา สุโขทัยหรือเปล่านะเป็นเนื้อดินนะพี่ ปิดได้เลยนะหมายเลขสิบเอ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้ก็เหมือนจะเป็นพิมพ์ขี้ตาฐานสูง ดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่นะถูกใจก่อนทักหาน้องแรมเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม อันนี้เป็นชินราชนะ น้องว่าชินราช เป็นเนื้อตะกั่วหรืออะไรนี่แหละ เลี่ยมแล้วนะพี่ขึ้นคอได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ อันนี้กรมหลวงชุมพรลงยานะพี่ลงยา เป็นล็อกเก็ต ตอนหนุ่มตอนเป็นหนุ่มนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้าเป็นหลวงพ่อเจียมเป็นเหรียญเหรียญหลวงพ่อเจียม นี่ออกที่สุรินทร์ เหรียญคมๆชัดๆต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก สังกระจายแปะทองนะพี่เป็นเนื้อชินนะ นี่ค่ะ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด อ๋ออันนี้เป็นงา นี่ นี่ค่ะปิดได้เลยสมเด็จต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปดเลยค่ะ เป็นพระปิดตา เขาอ้อ เขาใต้เขาอ้อนะพี่นะจัดได้เลย โคตรสวยหมายเลขสิบแปด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้าจอบใหญ่ไข่ปลานะพี่นะ ของพ่อเงินบางคลาน จัดไปนะพี่สวยๆ น้องจะแรมไม่สันทยาเยอะนะพี่ขอคนที่ชอบแล้วก็รักแล้วก็บูชาจริงๆนะพี่นะ ถ้าคนเอาไปขายต่อมันก็จะเรื่องเยอะนิดนึงเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อจง นี่ค่ะ หน้าต่างนอกสวยจึ้งก็สวยอ่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นชินราชหล่อโบราณชินราชนะพี่นะ นี่ค่ะสวยมาก หมายเลขยี่สิบเอ็ด ดูให้ชอบก่อนนะพี่อ่ะมีสอเสือนี่ ปิดได้เลยนะหมายเลขยี่สิบเอ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสองนี่เป็นนางกำแพง เหมือนจะเป็นเนื้อชินน่ะนี่ นี่ค่ะปิดได้เลยนะ หมายเลขยี่สิบสองต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสาม อันนี้ก็เป็นเนื้อชินจะออกสนิมแดงหรืออะไรนี่แหละ อันนี้ไม่รู้ที่อ่ะเขาเรียกของ เขาเรียกที่ไหน บางทีมันอ่านนั่นแรงก็ไม่รู้จักนะ ดูยากนะพี่ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ อันนี้เนื้อชินอันนี้เป็นซุ้มดอกจิก นี่ค่ะสวยจริง สวยก็จัดแต่ประหยัดทำไมเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า อันนี้สมเด็จคาบกุขึ้นเหมือนจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่ นี่ค่ะสมเด็จ สวยจริง ค่อยๆดูค่อยๆชมนะถูกใจค่อยเอาไปเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก อันนี้เป็นหลวงพ่อโตอันนี้คุกคุกรักเขาเรียกเคลือบรักไว้นะพี่ เนื้อจริงเป็นสีแดง เป็นสีแดงเหมือนอิฐอ่ะ นี่ปิดได้เลย หมอโตต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นพระกริ่งสวยๆนวลๆต่อโค้ดด้วย ปิดได้เลยสวยจึ้งหมายเลขยี่สิบเจ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงปู่เจียม แปดรอบนะพี่นะ สังฆสุรินทร์ปีสี่เก้า ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามยี่สิบเก้านี่ค่ะ เป็นพระปิตาเนื้อดิน ข้างหลังเป็นยันหลวงปู่บุญนะพี่นะ สวยถูกใจทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกพระนารายณ์ขี่ครุฑนะพี่ ฝังพลอยสี่ห้าเม็ด โอ้ด้านหลังโคตรสวยพี่ อันนี้เนื้อโลหะมั้งเนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อโลหะ จัดได้เลยหมายเลขสามสิบโอ้เมื่อกี้ยังไม่ได้กลับดูนะเพิ่งเห็นตะกี้เองต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ด อันนี้พระโซนทางเหนือนะอืม แปะทอง เป็นพระเนื้อดินนะพี่ สวยจัดนี่ดูความละเอียดนะพี่นะ โคตรละเอียด หมายเลขสามเอ็ดนะถูกใจก็ไป ใครรู้ที่จัดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสองอันนี้เป็นพญานาคนะพี่นะ นี่ค่ะพญานาค ปิดได้เลย เขาเรียกอะไรอาจารย์เสก โอ้ยข้างหลังโคตรสวยนะพี่เสกสรรเขาเขียนว่าเสกสรรน่ะ มีเม็ดข้าวสารหินด้วยนะพี่นะหมายเลขสามสองนะถูกใจทักหาได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนปีหนึ่งห้า เนื้อปากกานะพี่ขายตามสภาพนะเพราะว่ามันเก่า เจยังไอ้น้องเจริญยังเกิดไม่ทันนะ ปีหนึ่งห้าต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อชิ้น ลพบุรีพระร่วงลพบุรีอะไรเนี่ย พระร่วงลางปืนอะไรเนี่ย หมายเลขสามสิบสี่ถูกใจทักได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้านี่หลวงพ่อเงิน คิตาสวยจึ้ง นี่ค่ะ ชอบจัดได้เลยดูในคลิปให้เรียบร้อยก่อนทักหานะคนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะงดงอแง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหกนี่ค่ะ อันนี้เป็นสังกระจาย อุดดินเต็มก้น เขาเรียกหลวงพ่ออะไรอ่ะ นี่ค่ะ พ่อคนเนาะพระแปลกๆติดเลยนะหมายเลขสามหกต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่มั่น เหรียญหลวงปู่มั่นอีกด้านหนึ่งก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเสา หนึ่งเหรียญมีสองหน้าจัดไปนะหมายเลขสามเจ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปดก็เป็นคะแนนน้อย สมเด็จคะแนนน้อยนะพี่นี่โคตรเก่า ติดได้เลย หมายเลขสามแปดต่อไปก็เป็นหมายเลขสามเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อพัด เหรียญหลวงพ่อพัด นี่ค่ะหน้ากากทอง ปิดได้เลย ตอนนี้กำลังมาแล้วนะพี่นะ เขาหันกลับมาเล่นแล้วลูกศิษย์ กลับมาโปรโมทเนาะ นี่อย่างเยอะ ตอนนี้กำลังมาแรงนะหลวงพ่อพัด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบนี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขี้ตานะพี่ สวยจริงสวยจริง ปิดได้เลยนะหมายเลขสี่สิบต่อไปก็สี่สิบเอ็ดชิ้นสุดท้าย หลวงปู่ทวดเนื้อผง จัดได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบทุกชิ้นงดต่องดจอง นี่คนไหนที่ติดค้างยังไม่ได้โอนนะดูแชทด้วยนะพี่ น้องแรมไม่อยากทวงนะพี่เพราะว่าโตๆกันแล้ว ไม่มีคำมั่นเนาะ สัจจะไม่มีเลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบเอ็ด หมดแล้วนะพี่ถูกใจที่ไหนทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะมีสี่สิบเอ็ดรายการนะหนึ่งร้อยห้าสิบทุกชิ้นงดต่องดจอง คนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ อ้าวฝากไว้พี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะ สวัสดีนะคะ